ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก็ เจอกับลุงตั่นคนบ้านนาชาแนลนะครับอีกเช่นเคยนะครับก็ นำสูตรวิเคราะห์หวย ดีๆมาฝากนะครับ วันนี้ก็จะมาวิเคราะห์หวยนะครับงวด วันศุกร์ ศุกร์ที่สิบเก้าพฤษภาคม สองห้าหกหกนะครับ เมื่อวัน พุธ เมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับสูตรที่ลุงตั่นให้ไปนะครับก็ ไปเข้าทางนะครับ <coughs> สำหรับกลุ่ม ที่เขาใช้ เลขหกตัวนะครับก็คือ เลขสามสามเนาะไปเข้าล่าง อของกลุ่ม จังหวัด ริมแม่น้ำโขงนะครับ ที่เขาใช้เลขหลัก แสนหลักหมื่นนะครับเป็นเลขล่างนะครับ ปรากฏว่าไปเข้าสูตรลุงตั่นนะครับเข้าล่างสามสามเนาะ สำหรับงวดนี้นะครับลักษณะสูตรจะเป็นยังไงนะครับก็ไปติดตามรับชมกันครับ มาดูสูตรกันครับก็ เมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับหวยที่ออกนะครับสองตัวบน นะครับก็คือสี่หกเนาะ ทีนี้เนี่ยเราจะมาดูสถิตินะครับ หวยออกสี่หก หวยออกสี่หกนะงวดถัดไป จะออกตัวไหนนะครับ ก็มาดู ลักษณะการคำนวณนะครับ งวด ที่ออกสี่หกนะครับมีอยู่สองงวดนะไม่นับกับ งวดที่ผ่านมานะครับ ดูงวดแรกนะก็คือ แปดเก้าสี่ สี่สี่หกนะ สี่ สี่หก นะอ่า ก่อนหน้านั้นก็คือ อ่าศูนย์เจ็ดเก้านะศูนย์ เจ็ดเก้า เก้าศูนย์สองอ่าเก้าศูนย์สอง นะ ทีนี้ นะครับอ่า ก็คือ อการ คำนวณนะครับหลังจากหวยออกสี่หกนะเราก็จะมาดูว่า ลักษณะสูตรจะเป็นยังไงนะครับ อ่า นะ ก็ กลุ่มแรกนะ ก็จับ จับตัวนี้มานะครับ นั่นก็คือสี่กับสี่เนาะ สี่บวกสี่นะครับ ตัวที่สองนะ ก็คือ ตัวนี้นะครับ เก้าบวกสองนะ อ่าส่วนตัวที่สาม เจ็ดกับแปดนะ ตัวนี้นะเจ็ดกับแปด เจ็ดกับแปดนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือคู่ คู่นี้เลยนะ แปดกับเก้านะ อ่า ผลลัพธ์เป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ก็สี่เป็นแปดนะ เป็นแปดนะครับเป็นแปดเป็น เจ็ดเนาะเออเป็นแปดเป็นเก้านะเป็นเก้าเป็น เจ็ดนะเจ็ดจะฝั่งนี้นะเจ็ดแปดเก้า ตัวนี้เป็นสิบเอ็ดสิบเอ็ดก็เป็น ศูนย์เป็นหนึ่งเป็นสอง ตัวนี้เป็นสิบห้าเนาะ สิบห้าก็เป็น สี่เป็นห้า เป็นหกนี่ก็เป็นสิบเจ็ด นะครับ เป็นหก เป็นเจ็ดเป็น หกเจ็ดแปดเนาะหกเจ็ดแปดนะครับ ผลหวย ผลหวยเลข อ่าสี่ตัวครับก็คือ แปดหก แปดหกหนึ่งแปดเนาะ อ่า ก็เข้า แปดนะแปดหก หนึ่งแปด นะครับ อ่า อันนี้ก็คือ นะครับ นะงวดถัดมานะครับงวดถัดมาก็คือ อ่าสี่สองหกนะ สี่สี่หกเนาะสี่สี่หก ก่อนหน้านั้นก็คือ เจ็ดห้าศูนย์ หนึ่งห้าห้าเนาะหนึ่งห้าห้า อ่าเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ อ่าคู่แรกนะ เหมือนเดิมนะครับคู่นี้นะครับก็คือสี่กับสี่เนาะ สี่ บวกสี่ แล้วก็ตำแหน่งนี้นะครับ อ่าศูนย์ กับห้านะ อ่าคู่ที่สามก็คือ อ่าตำแหน่งนี้นะห้ากับสี่ แล้วก็คู่นี้คู่หน้านี้นะครับสี่กับสองเนาะ นะครับอ่าก็มาดู ผลลัพธ์คู่นี้อ่ากลุ่มนี้นะครับ สี่ สี่เป็นแปดนะเจ็ด แปดเก้านะตัวนี้ห้า สี่ ห้า หกนะตัวนี้เป็นเก้า แปด เก้าแล้วก็ศูนย์ นะ ส่วนตัวนี้สี่สองเป็นหกเป็นหกเป็นห้า เป็นหก อ่าเป็นเจ็ดนะ ผลหวยก็คือ งวดนี้เจ็ดเก้านะ สี่เจ็ดเนาะ นะเข้า นะเจ็ดเก้านะสี่ เจ็ดเนาะอ่างวดนี้ก็ เข้านะครับ อ่าทีนี้มางวดล่าสุดนะครับงวดวันพุธ วันพุธที่ผ่านมานะครับ ก็คือ สาม สามสามเก้านะแปดสี่หกนะ แปดสี่หก ก่อนหน้าก่อนหน้านั้นนะครับก็สี่หกแปด หกสี่เก้านะ อ่า เทียบใส่ เลขสี่หกนะ ถ้าหวยออกสี่หกงวดต่อไปจะเป็น ตัวไหน นะครับก็ ใช้ สูตรเดิม เนาะใช้สูตรเดิม คู่แรกนะครับอ่าก็ตรงนี้นะ แปดกับสี่นะ แปดบวกสี่นะครับ คู่ที่สองก็คืออ่าตำแหน่งนี้นะ แปดกับเก้าเนาะแปด แล้วก็ตัวนี้ นะ เหมือนกันกับตัวนี้ก็คือหกกับสาม แล้วก็สุดท้ายนะครับคู่หน้า สามบวกสาม มาดูผลลัพธ์สิ แปดบวกสี่เป็นสิบสองเนาะ หนึ่ง สองสามเนาะ แปดกับเก้าเป็นสิบเจ็ด เป็นหกเป็นเจ็ด เป็นแปดหกบวกสามเป็นเก้าเป็น แปดเป็นเก้าเป็นศูนย์ แล้วก็สุดท้ายสามบวกสามเป็นหกเป็นหกเป็นห้า เป็นหกเป็น เจ็ดเนาะอ่าอันนี้ก็เป็น กลุ่มตัวเลขนะครับก็ ก็รอลุ้นนะว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับ อ่าก็ นะ ทีนี้ก็เราก็เอากลุ่มตัวเลขนะครับ กลุ่มตัวเลขผลลัพธ์นะมา หาเลขเด่นมาจับชุดนะครับ เด่นนะครับ เด่นนะ เด่นก็จะให้อยู่ที่ อ่าหนึ่ง หก เจ็ด แล้วก็แปดนะครับ อ่ามาก็จับชุดนะ จับชุด ก็คือ หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดเก้า แล้วก็ อ่าหกสามเนาะ อืม ต่อมา ห้าแปด หกห้าแปด ห้าเก้า หกแปด แปดสอง แปดสามนะ นะครับแล้วก็สามตัวเนาะ อ่าสามตัวก็จะให้อยู่ที่ เก้า เจ็ดสอง เก้าหกหนึ่ง แปดหกหนึ่ง แล้วก็ แปด แปดสองนะครับนี่ก็เป็น ตัวเลขนะครับที่ได้จากการ วิเคราะห์นะครับ ผลลัพธ์จากสูตรนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี มอง ดูสูตรหรือว่าตัวเลขที่ลุงตั่นวางให้นะครับ มีความเห็นแตกต่างนี้จากนี้ก็สามารถจับชุดเพิ่มเติม ได้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับให้ ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับให้ไปก็เพื่อ เป็นแนวทางในการตัดสินใจ นะครับ ลักษณะของสูตรในวันนี้นะครับก็จะ นำ สถิตินะครับ อของหวยการออกที่ผ่านมานะครับมาเทียบ นะครับก็อาจจะ นำรูปแบบมาให้ดู ใหม่ๆบ้างนะครับจะได้ไม่ซ้ำซากจำเจนะครับก็มาลุ้นกันต่อนะครับว่า จะ เข้าหรือเปล่านะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ ก็ท้ายนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับที่ยัง ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดนะครับ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้กับลุงตั่นด้วยนะครับ เจอกันใหม่นะครับ คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ